นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่าWorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น
อ่ะโอเค
วันเสาร์ที่ สิบสามกุมภาพันธ์ฮวงจุ้ยสัญจรช่วงเช้า
อ่า สนุกสนานมากนะครับ
เออก็
เอ่อเราก็มีพาไปดูที่ใหม่ๆนะโตตรงบ้านที่เราเรียกว่าบ้านเหวินช่าง
ใช่ค่ะ หลายคนบอกว่า เออ มาเรียนซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะมาก
อืม
แล้วก็คือเหมือนมาพักป๋า
เอ
แล้วก็เอ้าไม่เคยรู้เลยว่าตรงนี้มันมีความหมายมีค่ายกลมีอะไรที่ท่านอาจารย์ทำไว้ให้ศิษย์ทุกคน
อ เออ นั่นแหละ
ขนาดนี้
มีเยอะแยะนะครับในบ้านภูเขาบางทีเขาพาชมมันก็ไม่ได้ทั่วทั้งหมดนะบางที
อ่า
อาจารย์ไม่ได้ปิดกั้นนะครับเรามาพักเนี่ยเราสามารถเดินชมเองก็ได้นะครับค่อยๆรับพลังไปแล้วก็ไปเรียนรู้นะมีหลายตำแหน่งมากเลยแต่ถ้าเรา
ค่ะ อืม
อาจจะไปเรียนเองแล้วไม่สนุกเนี่ยนะก็มีโอกาสให้ทุกท่านนะครับ
อืม
ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่มาฮวงจุ้ยสัญจร
ค่ะ
นะ
อ่า
เสาร์หน้านะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่ะ เราก็มีอีกนะครับเราก็มีการจัดฮวงจุ้ยสัญจรอีกนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เหมือนเดิมนะครับ
ลงทะเบียนกับป๋า
ใช่ตอนเก้าโมงเช้าวันจันทร์นะครับก็
อืม วันจันทร์ที่ สิบห้า
อ่า
กุมภานี้ พรุ่งนี้แหละ
อ่ะชี้ ชี้แจงให้อีกทีนึงนะหลายท่านก็มาแล้วก็
อ้าว
ดูดีๆแล้วก็
<laughs>
ฟังกติกาเงื่อนไขดีๆ
ค่ะ
นะ
อืม
จะได้ไม่ต้องมาผิดผิดพ้องหมองใจกันนะเราไม่ให้ก็จะว่าเราโหดอีกนะ
อ่า ว่า ค่ะ อ่า
หรือว่าบางทีก็ถามอยู่นั่นแหละเราก็ไม่มีเวลาตอบนะครับเพราะว่า
อืม
เราต้องจัดลำดับคนนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีเวลามาเช็คว่าเฮ้ยใครถามอะไรอย่างเนี้ยเราก็จะนับไม่ถูก
ค่ะ อ่า
ฟังให้ดีนะครับ
ค่ะ
อ่ะเวลาจะมาฮวงจุ้ยสัญจรนะครับกติกาคือมันฟรีนะสำหรับทุกคนเนี่ยมาได้ฟรีเลย
จ้ะ
นะแต่ต้องจองมาก่อนนะครับ
อืม
อ่าจองมานะจองโดยการส่งไลน์มานะ
ไอ ดี ไลน์
อ่าย้ำอีกทีนะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก
ค่ะ
ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หก นะครับมี
นี่ไอดี นี้
ไอ ดี นี้ ไอ ดี เดียวนะ ไอ ดีอื่นส่งมาไม่รับนะ
ค่ะ อืม อ่ะ
อ่าแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งไลน์เนี่ยที่ติดต่อกับป๋ามาเนี่ยนะครับให้พิมพ์มาสองชื่อนะ
อืม
ขอเรียนฮวงจุ้ยสัญจรวันเสาร์ที่ยี่สิบนะหนึ่งนาย
ค่ะ
A สองนาย B
อืม
จบแค่นี้พอ
แต่ถ้าจะพิมพ์มานาย เอ คนเดียวไม่มีเพื่อนมาก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปลากคนที่เขาไม่รู้เรื่องมาด้วย
ไม่เป็นไร เออ ให้สิทธิ์ได้สองคนอ่ะแต่ถ้ามาคนเดียวเราไม่ว่ากันนะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าจะมีมาสี่คนก็
ก็ต้อง
เอาอีกคนนึง
ใช้สองลาย
เออ
อืม
นั่นแหละอย่าเอาลายเดียวมาเยอะๆอย่างนั้นนะครับเราเราไม่สะดวกจริงๆ
โดนบ่อยเหรอ
บ่อยก็หยวนมั่งไม่หยวนมั่งนะแล้วแต่อารมณ์
<laughs> อืม อ่า อ่า อ่า
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหยวนแล้วบางทีไม่ได้อ่านด้วยซ้ำนะ
อ่า
แล้วไม่มั่นใจเนี่ยสมมุติถ้าชวนเพื่อนอะไรเนี่ยก็บอกเขาให้ชัดเจนนะไม่ใช่บอกเขาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ให้รายละเอียดเขา
อืม จะหารค่ารถจะหารหาเพื่อนนั่งรถมาด้วยไง แต่เขาไม่รู้
เออแล้วก็ไม่บอกเขาก่อนไงแล้วก็เออค่อยมาบอกว่าเหมือนกับบอกเฉยๆบอกเนี่ยนะ
งง
add ไลน์ไปเลยเบอร์นี้นะ
จ้ะ
อ่ะจองคิวแล้วก็ไม่บอกรายละเอียดเขาอย่างนี้ถ้าจะแนะนำเพื่อนบอกรายละเอียดเขาด้วยว่าส่งมาเลยนะไม่ต้องถามป๋าว่ามายังไง เจอกันที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับเดินทางมาเองนะ
อืม ค่ะ
เจอกันวันเสาร์ที่ยี่สิบตอนเก้าโมงเช้านะครับมารอได้ที่ล็อบบี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับคุณสามารถมาก่อนก็ได้มาแปดโมงมาทานข้าวที่นี่ก็ได้นะครับ
อืมอือฮึ
แล้วก็มารอที่ล็อบบี้มาถึงปุ๊บมีหน้าที่คือเอาเบอร์ที่ป๋าตอบกลับไปเนี่ยคุณได้เบอร์อะไรเบอร์นั้นจะเป็นหมายเลขของคุณคุณก็ไปแจ้งลงทะเบียนในหมายเลขที่คุณได้ไป
ค่ะ อืม ลงทะเบียน ค่ะ
แล้วเขาก็จะเก็บเบอร์ไว้เนี่ยลงทะเบียนเอาเบอร์นั้นมาตัดแล้วก็จับรางวัล
เออฮึ อืม
รางวัลก็ยังเหมือนเดิมนะครับท่านอาจารย์นะครับโดยคุณตาโตเนี่ยก็มอบเอาอัญมณีให้เป็นรางวัลสำหรับคนที่มาสิบชิ้นสิบรางวัลด้วยกัน
อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังดูว่าคนที่เขามาเรียนแล้วเขาได้ความรู้หรือว่าเขามีความประทับใจยังไงบ้างกับการมาเรียนฮวงจุ้ยสัญจรนะ
อืม อ่า ค่ะ
เผื่อคุณอยากจะมาบ้าง
ได้อ๋อทิ้งท้ายไว้ว่าลงทะเบียนกับป๋าวันพรุ่งนี้เนี่ย สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
อ่าวันจันทร์อ่า
เก้านาฬิกาถึง
อ่าก็ถึงห้าโมงก็ได้อ่ะ
หกโมงเย็นไปเลยเออนะคะ
ห้าหกโมงเออไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าป๋าจะตอบช้านิดนึงไม่ต้องไม่ต้องมาย้ำนะครับส่งมาแล้วก็โอเคจบ
อ่ะ ค่ะ เออ ให้ป๋าทำงานก่อนช่วงกลางวัน
เออแล้วเดี๋ยวป๋าจะตอบเป็น number กลับไปนะครับบางทีเนี่ยไม่ต้องขอบคุณก็ได้อ่านแล้วรับทราบถ้าดูอ่านแล้วก็โอเคนะ
ค่ะ โอเค อ่ะ ไปฟังกันซิว่าผู้โชคดีที่ได้ทั้งมาเรียนได้ความรู้แล้วเขาก็ได้รับอัญมณีกล่าวกันว่าอย่างไรบ้าง
อ่า ครับ
อืม
ก็สวัสดีค่ะ อ่ารู้จักอาจารย์ได้อย่างไร รู้จักอาจารย์จากคุณแม่พี่สาวและพี่ชายที่เขามาเรียนก่อน
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็ ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าเรียนเพราะว่าทำงานเข้าเรียนบ่ายดึกไม่มีเวลามาเรียนเขาซื้อเคล็ดให้ บอกว่าเป็นเคล็ดโชคลาภแล้วก็ได้กันตลอด
อ่า ได้โชคหรือได้ลาภ
ทั้งโชคทั้งลาภ
ได้ข้าวเหนียวด้วย
ค่ะไม่เหนียวด้วยใช่ แล้วเดี๋ยวมาก็คือก็สนใจแล้วก็เออพอดีแม่เขาซื้อบ้านอะไรเงี้ยสั่งเสร็จ
อืม
มาแต่ช่วงนั้นยังไม่ได้เรียนอะไรเลยก็เลยไม่รู้ว่าเออทำยังไง
เดี๋ยวไม่ต้องขยับลำโพงนิดนึง
ก็ถามแม่แม่เขาก็บอกอธิบายอธิบายอย่างเงี้ยบอกมันไม่เข้าใจอะแม่งั้นก็บอกแม่ก็มาเรียนสิ
เออ
บอกทำไงให้เราเรียนได้แม่ต้องหนูเข้าเรียนบ่ายดึกแม่บอกเออเดี๋ยวให้พี่สาวมารับส่ง
อืม
อ่าก็เลย
ก็สามคนแม่ลูกก็มาเรียนกัน
อ่า
นะ
เรียนมากี่ปีแล้วพี่นัท
เรียนตั้งแต่ปีห้าสอง
อ่าเนี่ยหลังผมแป๊บเดียวเจอแล้วนะ
อ่า
เรียนรุ่นเดียวกัน
อ่ารุ่นเดียวกันตาโต
รุ่นเดียวกันเพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะ
เออ
นะ
ว่าก็เริ่มเข้าเรียนเอาช่วงเดือนเกิดพอดีมิถุนา
โอเค
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับวันนี้มา
ดีละเอียดยิ่งขึ้นนะคะจากที่เคยมาครั้งแรกๆกับครั้งที่ฟังในเอ่อ
นะ
YouTube ทั้งหลายแหละ
อ่า
คือละเอียดมากขึ้นพี่รอนสอนไม่เคยซ้ำ
สอนไปเรื่อย
ใช่จริงๆสิ่งไหน
จริงๆใช่
อันนี้ชมใช่ไหมคะ
ใช่ชมค่ะเพราะว่า
ชมชมชมค่ะ
เออ
คือ
เหมือนเหมือนชมเลย
คืออันไหนที่เรายังไม่เคยฟังหรือบางทีเราอ่ะช่วงที่เรามาเรียนเราไม่ได้อธิรอนไม่ได้พูดข้ามไปก็มาได้มาเรียนอีก
เออ
นั้นแบบถ้ามาถ้าได้มาบ่อยๆก็จะได้ครบทั้งสามร้อยหกสิบองศา
อืม
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะตรงไหนมีอาจารย์ก็อยากให้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมไปอ่ารู้จักอาจารย์ได้ไงแล้วก็มาเรียนวันนี้ได้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่
จากหัวหน้างานค่ะ
เอาใกล้ๆใกล้ๆนิดนึงเออ
จากหัวหน้างาน
จ่อจ่อเข้าไปเลย
จอเลยเสียงดัง
แล้วก็จาก YouTube ค่ะ
จาก YouTube จากหัวหน้างานรู้จักอาจารย์ใช่ไหมครับแล้ววันนี้มาเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นจากการที่ดูใน YouTube แล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ดูใน YouTube ไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะก็ฟังไปเรื่อยๆเอ่อฟังจริงๆก็ดีขึ้นค่ะ
อ่าแล้วแล้วมาฟังจริงๆยิ่งไม่รู้เรื่อง โอเค
เพราะว่าได้เห็นเห็นจริงด้วย
อ่านี่แหละเหมือนที่บอกนะว่าภาพกับกับคำพูดมันไม่เหมือนกัน
อ่าก็ภาพมันขึ้น
ภาพที่เราเห็นจริงๆมันก็ให้ให้ประโยชน์จากเรามาก เอากลับไปทำด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักอาจารย์ได้ไงครับ
จาก Facebook ค่ะ
Facebook แล้วทำไมสนใจฮวงจุ้ยมันถึงขึ้นมา
ก็สนใจเรียนที่อ่าโรงเรียนที่ที่กรุงเทพด้วยแล้วก็มาที่นี่ด้วย
เคยไปเรียนที่ที่โรงเรียน
เคยค่ะไปไปบ่อย
อ่า เรียนมานานแล้ว
ปีกว่าแล้วค่ะ
ดีกว่าโอเคอาจารย์ไปตรวจบ้านเนี่ย
แล้วก็ ยังค่ะไม่ได้ตรวจ
อ่ายังไม่โดนไล่ออกใช่ไหม
ไม่ได้ไปตรวจค่ะอาจารย์ไม่ได้ตรวจค่ะ
โอเค ได้ แล้วก็มาเรียนวันนี้เป็นไงครับ
ก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับชัยภูมิแล้วก็เส้นทางของฝรั่งที่มาแล้วก็ได้เห็นได้เห็นของได้เห็นที่บ้านอาจารย์ก็แบบมาบ่อยที่บ้านก็ก็ดีอะค่ะ
อืม อืม อืม
รู้จักทาง YouTube ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นศิษย์อาจารย์มาก็ตั้งแต่ปีห้าเก้า
โอเค
ค่ะ แล้วก็โดยปกติอะรักและศรัทธาวิชานี้มาก
อ่าเอาไปทำอะไรบ้าง
ๆแทบทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่
เห็นเห็นผลไหม
เห็นค่ะรู้สึกว่าชีวิตมันราบรื่นขึ้น
อ่า
อุปสรรคเยอะแยะมากมายมันก็เริ่มน้อยลงรู้มีความรู้สึกว่าชีวิตเราราบรื่นขึ้น
อ่า
อ่า
โอเคมีตังค์
แต่อาจารย์อาจารย์ยังไม่ได้ไปตรวจ
ตังค์เยอะขึ้น
ตังค์เยอะตังค์มีตังค์เหลือเยอะขึ้น
อ่ามีตังค์เหลือเยอะขึ้นแน่โอเคแล้ววันนี้เรียนแล้วเป็นไงครับ
ละเอียดมากเลยค่ะ
อ่า
ค่ะที่เคยไปเรียน
ละเอียดนี่หมายถึงบ้านตัวเอง
<laughs> ผลปีเรียนก็คือที่ไปเรียนที่ที่ที่ปากเกร็ดอะนะคะ
ครับ
ก็พอพอรู้แต่มาเรียนที่เนี่ยไอสิ่งที่เราไม่ได้รับตรงนั้นอะเราได้จากตรงนี้
เออ
เยอะเลยเยอะเลย
โอเค ได้อ่างั้นก็หวังว่าเอากลับไปปรับปรุงนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
รู้จักอาจารย์ได้ไงเสียง
อ่า
อ่า
ดังๆ
รู้จักจริงๆแล้วรู้จักจาก เอ เอส ที วีสมัยก่อนครับ
โอ้ แล้วทำไมเพิ่งมาล่ะ
อ่า อืมดูแลพ่อแม่อยู่ครับ
ดูแลพ่อแม่อ่า
ครับไม่มีเวลามาเลย
แล้วตอนนี้
พ่อเสียแล้วครับ
โอเคก็เลยมีเวลา
ครับ ครับ
บ้านอยู่ไหนนะ
ก็ดู อยู่แปดริ้วครับ
แปดริ้วอยู่ท่ายาง
ครับ ในทางเสาสนาม
ฉะเชิงเทรา
ทางเรา
ชัยเขตครับ
สนามชัยเขตอ๋ออยู่แถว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 นกกระเกิดแล้วเป็นไงวันนี้มาเรียนตั้งใจมาเรียนเพื่อ
ครับ จริงๆพื้นฐานก็ได้จากพี่ดอนพี่เยอะมากจากป๋าเยอะมากเลยคือจากจากตั้งแต่สมัยที่ผมดู
อ่า
YouTube นะผมก็ดูแบบคนหลับคนหลับคนตลับขัตนอนอ่ะ
เออ
ดู
อ๋อ
อันนี้แฟนคลับติดเพชร
อดตลับขับตะนอนด้วย
เออ
คือเพราะว่าจะดูทุกทุกเทปตั้งแต่สมัยคนกล้าเกินถิ่นนะผมก็ดูทุกเทปเลย
ดูอย่างเข้มข้ามเข่ง
เออ
ครับผมหมกมุ่นหมกมุ่น
หมกมุ่น
เออ
เข้าใจมาหมกมุ่นดีกว่า
แล้วไปแล้วปรับที่บ้านบ้างไหมทำบ้างไหม
ครับ ทำครับทำทุกอย่างเลยครับ
สะอาดเป็นระเบียบ
ครับอันดับแรกเลย
แล้วเป็นไงดีขึ้นไหม
ก็คือแต่ก่อนอะเราคิดไม่ได้เวลาเราผมเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะเราคิดไม่ได้ว่าเอ้ยทำไปแล้วมันจะได้อะไรแต่คือเราหาเงินมาได้เสร็จแล้วก็กอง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 แล้วก็ใช้ทุกวันนี้เออไม่กองละก็รู้บริหารจัดการรู้จัดการลงทุนรู้อะไรเงี้ยดูเออทำยังไงให้ชีวิตมันดีขึ้น
อืม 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 อ่าดีขึ้นไหม
ครับ ก็ดีขึ้นครับคือแบบคิดได้คิดได้ว่าอ่าคิดได้คือวิธีคิดเราเปลี่ยน
เออ คิดได้นะ
mindset เราเปลี่ยน
อืมอ่าโอเคดี
เออมันไม่ใช่แค่หาเงินอย่างเดียวด้วยครับ
ได้ ทำโปรแกรมอะไรเนี่ยไม่กล้าใช้ เออพูดเล่น
ทำทำเว็บ
อ่ะแล้ววันนี้มาเรียนมาเรียนแล้วเป็นไง
ก็มาเรียนแล้วก็ที่จริงมันก็รู้รู้ข้อมูลมาเยอะมากๆก่อนที่จะสร้างตรงนี้ด้วยก่อนยังไม่สร้างตั้งแต่ลงเสาเข็มอะไรเงี้ยที่บ้านหลังเนี้ยผมผมรู้สึก
เออ เออ เออใช่โอ้เพราะว่า
ผมดูทุกวันผมนั่งดูทุกวัน
ดึกดำบรรพ์ เออ
อืม
ก็
แล้วอ่านแล้ววันนี้มาในระหว่างที่ดูกับมาเห็นของจริง
ก็มันได้ซึมซับเออเราคือมันดูเห็นแต่ในวิดีโอเนาะตอนนี้เราไม่เห็นของจริงแล้วก็เฮ้ย
อืม
มันมันไม่มันไม่เหมือนในวิดีโอ
ดีกว่าเยอะดีกว่าเย
อืม
<laughs> มันก็ได้ซึมซับแต่ภาพได้กลิ่นได้รสได้เสียงอ่ะ
อะ
ครับ
มันก็มันก็เห็นว่าเออเฮ้ยเราไปทำที่บ้านเราอย่างเงี้ยที่สวนเราอย่างงี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ โอเคได้นะเดี๋ยวต่อไปก็
ครับ
เราจะไปหาบ้านแกมั้ง
ค่ะ
หรือ
รู้จักอาจารย์ตามรุ่นที่ไปโรงแรมสีดำอะค่ะที่อาจารย์ไปช่วยอะค่ะ
ต้ม ก็ไม่มีทางทำครับปุ๋ย ต้น
อ๋อโรงแรมสีดำ นานแล้วนะ
นานแล้วค่ะ
ที่มีหินที่มีโชว์หินใช่ไหมนั่นอมาแลนด์นู้นนานแล้ว
ใช่ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงครับทำบ้างไหมปรับฮวงจุ้ยบ้างไหม
ก็ ก็อยู่อพาร์ตเมนต์ก็ปรับในห้องห้องนอนนะคะก็ดีขึ้นจากที่รกก็ไม่รก
เออ อ่า
ตามที่อาจารย์บอกห้องน้องน้ำชักโครกก็ปิด
อ่าอ่า
ก็ดีขึ้นนะคะ
โอเคคืออันนี้เขาปิดนี่หมายถึงว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราใช้
ค่ะ
ใช้แล้ว
ชักโครกเสร็จเนี่ยเราก็จะปิดไว้เราจะไม่เปิดอ้าไว้
ห้องนอนก็ปลอดขยะก็เก็บทิ้งทุกวัน
อ่าเนี่ยก็พื้นฐานดี
ค่ะ
พื้นฐาน
ค่ะ
นะสะอาดสว่าง
ค่ะ
แล้วชีวิตก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วมาเรียนวันนี้เป็นไง
ก็พื้นฐานวันนี้ก็ละเอียดก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ
อืมเอากลับไปทำ
ว่า ค่ะว่าพื้นฐานที่ต้องรู้จักอะไรก่อนตรงนี้ตรงนี้ก่อน
อืม
ก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมากค่ะแล้วก็มารับพลังดีๆที่นี่ค่ะ
ขอบคุณ ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
รู้จักท่านอาจารย์จากคุณแม่แนะนำค่ะ คุณแม่ดู YouTube แล้วก็เลยแนะนำให้ไปเรียนที่โรงเรียน วันเสาร์อาทิตย์ใช่ใช่ค่ะ
ที่อาคารเรียนอาจารย์มาอ๋อ
ใช่
ก็เรียนอยู่ประมาณ
อันนี้เก่งนะเขาเข้าใจมาก
ปีนึง ก็คือมันไม่ค่อยประติดประต่อค่ะ เพราะว่า
อืม
ไม่ได้เริ่มจากหนึ่งสองสามนี้
ไม่ได้เริ่มจากพื้นฐานแรก
อืมอ่าไม่ประติดประต่อ
ก็เลยก็เลยมาเรียนที่เร่งรัด
แล้วเป็นไงรู้เรื่องไหม
ค่ะ ก็เข้าใจมากขึ้นอะ
ยิ่งไม่รู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่องรู้เรื่องค่ะก็
ๆคนสอนสอนดี
ก็เลยเป็น step ค่ะสอน
อืม
เออ
เข้าใจค่ะ
เออ
แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องพลังอะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะ
เออโอเคแล้วทำทำปรับที่บ้านบ้างไหมทำทำพื้นฐานทำอะไรบ้าง
อืม
ยังไม่ค่อยได้ทำเลยค่ะ
อ่า
ก็คือจะพยายามตั้งควบคุมดาวประจำปี
ทำสะอาดยัง
ยังไม่ค่อยสะอาด
เออไปทำสะอาดให้เป็นระเบียบก่อนแล้วค่อยไปควบคุมมันนะ
อาสะอาดก่อนนะ
อืม
โอเค
ค่ะ
นี่ก้าวมาไกลก้าวมาไกลละ
ขาประจำ อืม
ค่ะก็รู้จักท่านอาจารย์จากที่บ้านก่อนนะคะ
คนนี้
ที่บ้านก็คืออ่าติดตามอาจารย์มาตั้งแต่ยังจัดรายการที่มีรายการวิทยุอยู่สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่บ้านเขาก็มีเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจ แต่ตอนนั้นอ่ะบ้านของหนูเองอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแหละ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ตรวจ
อืม
แต่ตอนหลังเพื่อนก็ชวนมาเรียนนะคะ ก็ก็มามาที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็มีโอกาสเชิญอาจารย์ไปตรวจของเขาที่บ้านเรียบร้อย
โอเค อ่ะเอางี้เอาแบบรวบรวบรัดเลยรู้จักอาจารย์แล้วปรับปรุงแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ มี อย่างน้อยมันมีมันเหมือนมีความสุขเกิดขึ้นเยอะขึ้น โดยที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
มันอาจจะเกิดจากการที่บ้านเรามีการแบบจัดวางพลังงานต่างๆให้มันดีอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเชื่อว่าส่งผลกับชีวิตค่อนข้างมากทั้งแบบสุขภาพจิตใจสมองและอื่นๆอะไร
อืม
อื
เงี้ยค่ะ
อืมโอเคอันนี้ก็
ม
พอมันมีความสุขมันก็ทำอะไรก็
เป็นเรื่อง ทำอะไรได้ดีขึ้นนะนะโอเค
สำเร็จ รู้สึกค่ะ
แล้วก็มาเรียนมาเรียนมันสัญจรมากี่รอบแล้ว
สัญจรเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะแต่ว่ามีมาพักที่เนี่ยก็มาหลายครั้งแล้วใช่ค่ะ
เออเพิ่งมาครั้งแรก มาบ่อยใช่ไหมแล้วเป็นไงวันนี้มาเรียนรู้
ดีค่ะก็มันเป็นการที่ทำให้เราสามารถเอาฮวงจุ้ยมาปรับในชีวิตประจำวันได้
อืม
แล้วแล้วจริงๆต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่มีรายการดีๆแบบนี้แล้วก็ทีมงานทุกท่านด้วยค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่ให้ให้แค่ความรู้เรื่องฮวงจุ้ยแต่ว่ามันมีเรื่องการให้กำลังใจและการที่เราพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีตามด้วยแบบใจเย็นๆยังปรับบ้านไม่ได้ค่อยๆทำไปจิตใจสำคัญที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อ่า อ่า Can you speak Thai?
A little bit.
A little bit.
A little bit. Okay.
Okay, thank you.
Thank you.
<laughs>
อ่ะ
มามากับแม่
มากับแม่โอเค
เอามากับแม่
แล้วเรียนเปล่า
เออใช่ครับ
ไม่ค่อยได้เรียน
มัวแต่เล่นโทรศัพท์
ใช่
นะ
ใช่
แล้วรู้เรื่องไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยรู้อะไรบ้าง
เรียนดี
เรียนดีเออ
สอนดี
สอนดีหรือเรียนดี
รู้จักอาจารย์หม่าไหมคะ
ตอนดี
เออสอนดีรู้จักอาจารย์หม่าไหม
ไม่รู้จัก
เคยเห็นไหม
ไม่
เออแม่เดี๋ยวต้องมาแม่เนี่ยเดี๋ยวให้แม่พาไปหาอาจารย์หม่า
เคยเห็น
เอาแม่มาสัมภาษณ์เอาแม่มาสัมภาษณ์
เออแม่มาสัมภาษณ์แม่มาสัมภาษณ์แม่มา
อ่า
เคยเคยไปเรียน
อ่ามาแม่มาแม่มา
ไปเรียนหลายครั้งแล้ว
เขาอยู่ไทยใช่ไหม
อ่าโอเค
เขาอยู่
เขา
แต่
ไทยใช่ไหมคะ
อยู่ไทย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
อันนี้คุณแม่อันนี้คุณแม่อ่ะ
แต่เรียน
มามา
เรียน
thank you เดี๋ยวคุย
เรียนไม่รู้เรื่อง
เออทำไมเรียนไม่รู้เรื่อง
เขาว่าเขาไม่รู้เรื่อง
เออเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยววันหลังป๋าจะสอนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
อย่าเราช่วยกันสอน
เออ
โอเค
นะ thank you you and me เออ
you and me. Yeah, you and me.
รู้จักอาจารย์ได้ไงนานเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นี่อยู่ไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกแล้วมา
อยู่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 ไทยค่ะ
อยู่ไทยตลอด
ค่ะ
อ๋ออันนี้ได้ดุลให้ปกติขาดดุลนะอันนี้หลอกฝรั่งมาอยู่เมืองไทยได้เก่งมาก
คุณพ่อเขาเป็นคนเป็นชาวอะไรคะ
อิตาลีค่ะ
ว้าว
อ๋อ อิตาลี
อ่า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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรนะ นี่
ก็รู้
เนี่ยฉายนิดนึงแอบฉายนิดนึง Hi say hi say hi สวัสดีค่ะอ่ะ
เออเออ hi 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 โอเคหวัดดีอาจารย์ โอเคแล้วแล้วฝรั่งเชื่อผมช่วยไหม
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องฝรั่งไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เออ
ค่ะ
แล้วที่บ้านรู้จักอาจารย์พอสมควรแล้ว
ค่ะ
แล้วปรับปรุงอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากมันปรับไม่ค่อยได้มีแต่ทำความสะอาดแล้วก็ตั้งดาวแล้วก็ควบคุมควบคุมดาว
อืมแล้วเป็นไงเปลี่ยนแปลงไหมผมอยากรู้มันเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเออแล้ววันนี้มาเรียนแล้วเข้าใจไหมทำไมมันไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ ก็เข้าใจว่าเอ่อเป็นที่สภาพบ้านมากกว่า
เออไอ้เรื่องสภาพบ้านมันก็ส่วนมันทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่ายังไงก็ตามนะโดยหลักมันเนี่ยนะคือต่อให้บ้านมันไม่ดียังไงก็ตามถ้าเราเข้าใจระบบมันแล้วเนี่ยเราสามารถมาบังคับได้เนี่ยบ้านมันก็บ้านเดิมเนี่ยนะแต่ถ้าเราบังคับมันได้ดีขึ้นเนี่ยมันจะหรือมันจะไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยตรรกะมันมันควรจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าไอ้ที่เราเรียนมาวันนี้เราเอากลับไปพิจารณาใหม่แล้วลองไปปรับดูให้มันเข้ากับระบบที่พี่รอนอธิบาย
ค่ะ
ไล่มันตั้งแต่รั้วประตูบ้าน โต๊ะกินข้าวห้องครัวห้องนอนเนี่ยมันลองลองไปนึกดูตับจากบ้านสะอาดอย่างเดียวมันก็ได้ระดับหนึ่งดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าถ้าจะให้มันเห็นผลเนี่ยการเคลื่อนที่ของมันที่มาถึงตำแหน่งที่เราอยากได้เนี่ยลองไปทบทวนที่พี่รอนสอน
ค่ะ
แล้วเราเอาค่อยๆไปดูไล่ถึงหน้าบ้าน
แต่ ฝั่งฝั่งมังกรมันแหว่งอะค่ะ
มันไม่เกี่ยวมันไอ้เรื่องนี้มันแหว่งมันเสียหายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเสียหายมันเราไม่ต้องไปกังวลถึงมันคือยังไงมันก็เสียแต่ว่าเท่าที่เรามีสมมติเรามีน้ำอยู่แค่นี้ยังไงมันก็มีอยู่แค่นี้แต่เราใช้น้ำเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ได้มากที่สุดเราสามารถใช้มันได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ลองกลับไปนั่งไล่ดูว่าอะไรที่มันไม่ถูกอย่างที่พี่หลอนสอนนะแล้วกลับมารายงานด้วย นะเออมันจะได้เห็นผลเดี๋ยวจะคอยตาม
อืม อืม
นะอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่เท่าที่เราเห็นมาเนี่ยที่เราสัมผัสมามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ค่ะ
นะโอเค
รู้จักจากคุณแม่แฟนค่ะเขาเรียนฮวงจุ้ยแล้วก็เอาไปปรับใช้ที่บ้านเขาค่ะแล้วก็เราก็ไปเห็นแล้วก็อยากเอามาทำที่บ้านเราบ้างก็เลยมาฟัง
เออ อ่าแล้วมาเรียนแล้วไม่เป็นไงบ้างวันนี้
ก็รู้ว่าต้องกลับไปทำความสะอาดบ้านก่อนค่ะ
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
อีกเยอะเลย อ่ะโอเคแล้วหวังว่าโอกาสหน้ามาก็มาเรียนรู้ใหม่นะวันนี้กลับไปลองทำความสะอาดบ้านดูก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะรู้จักอาจารย์นั้นเนี่ย
นานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนโควิดอีกค่ะเคยไปที่ไปรับน้ำมนต์ที่นนทบุรี
อ๋อเคยไปที่อาคารเรียนด้วยใช่ไหม
อืม
อ่ะเอาไว้เดี๋ยวโควิดหายนะจะไปเรียนกับอาจารย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
อ่ะโอเควันนี้ก็นะทุกคนได้รับแล้วแต่เหมือนเมื่อกี้นะเหมือนรายสุดท้ายนะ ยังไงก็ตามนะป๋าคิดว่ามันต้องได้ผล
อืม
นะครับเท่าที่เห็นมันเนี่ยไม่เคยไม่ได้ผลแต่ว่าเราต้องไปไล่ลำดับมันให้ถูกก่อน
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดว่ามันเสียหายตรงนู้นตรงนี้มันเสียอยู่แล้วเพราะทุกหลังเนี่ยมันก็มีข้อเสียของมันอยู่แล้ว เท่าที่เรามีเอาเท่าที่เรามีเนี่ยบริหารให้มันดีมันจะได้ผลยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงถ้าเรารู้ว่าตรงนี้มันเสียแล้วเราไปแก้มันเนี่ยมันก็ต้องดีขึ้น
อืม
นะป๋าจะลองติดตามดูแล้วใครที่ดูเนี่ยส่งข่าวมาด้วยบางทีปรับแล้วเปลี่ยนแล้วได้อะไรบ้างหรืออยากมีโอกาสแบบนี้นะมาสัญจรเดี๋ยวเราจะประกาศวันอาทิตย์นะแต่ป๋าคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราคงไม่มีเพราะว่าสัปดาห์หน้าเรามีแจกพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ พรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบนะวันเสาร์
อ๋อถ้าเสาร์นี้เออเสาร์นี้ใช่ไหมยี่สิบ
เสาร์ที่กำลัง
อ่ายี่สิบนี้มีอยู่นะอ่าอย่างนั้นสัญจรมีแต่ว่าเขาชอบไลน์มาจองวันที่แจกพระธาตุ
ไม่ไม่เรายังไม่ประกาศในวันที่แจกพระธาตุอ่ะฮะ
ถูกไหมแต่แต่ว่าที่ที่ไลน์ป๋าเนี่ยเขาจะจองจองมาวัน
อ่า
เราประกาศว่าวันที่แจกพระบรมสารีริกธาตุเราไม่มีสัญจรไม่งั้นคนมันจะวุ่นวายเหมือนคราวที่แล้วมันตีกันแต่ว่าเดี๋ยวสำหรับอาทิตย์นี้นะคอยฟังประกาศรอบวันเสาร์ที่ยี่สิบนะ
ค่ะ อืม ยี่สิบ อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ